สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับได้เวลามาติดตามขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยช้างศึกเล่นไม่เลิกนะครับถึงเวลาแล้วครับที่เราจะได้ดูฟุตบอลไทยอีกครั้งหนึ่งในทัวร์นาเมนต์สำคัญอย่างอาเซียนคัพช่วงปลายปีครับ5ธันวาคมปีนี้จนถึง1มกราคมปีหน้าวันที่1มกราคมเกมนัดชิงชนะเลิศจะมีทีมชาติไทยไปอยู่ในนั้นหรือเปล่าต้องไล่ดูตั้งแต่วันอาทิตย์นี้เลยนะครับ 16:30 น.ก็เอาเป็นว่าผมยังไม่เห็นว่าสุดท้าย30คนที่เดินทางไปเนี่ยจะตัดเหลือ23คนมีใครกันบ้างแต่เอาเป็นว่าวันนี้เราคุยกันก่อนล่วงหน้า1วันก่อนที่เกมจะเตะเนี่ยผมจะมาวิเคราะห์11ตัวจริงในมุมมองของผมนะครับประกอบกับข่าวความพร้อมอย่างที่เราเช็คกันมาด้วยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะขาดนักเตะแน่ๆแล้วนะครับที่ตัดตัวให้เลย1ชนาธิปสงกระสิน2ธีราทรบุญมาทัน2คนนี้ติดภารกิจเจลีกเตะวันที่4ธันวาคมนัดสุดท้ายซึ่งโอเคเจชนาธิปบอกว่าอาจจะขอไม่ลงเล่นถ้ามิชาบอกว่าโอเคไม่ลงก็ไม่เป็นไรในกรณีที่ซัปโปโรไม่ได้มีผลแล้วในเกมสุดท้ายก็เก็บความสดไว้มาลงเล่นให้กับทีมชาติไทยส่วนธีราทรเนี่ยก็ต้องลงเล่นเกมสำคัญเจอทางฟอนตาเล่ซึ่งเป็นแชมป์ของเจลีกในฤดูกาลนี้ก็เชื่อว่าไม่เป็นไรเกม2เกมแรกเจอติมอร์เจอพม่าผมเชื่อว่าเจชนาธิปกับธีราทรจะลงเล่นในเกมหลังจากนี้ได้หรือจะลงกับพม่าก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าพวกเขามี match fit ที่ดีอยู่แล้วเหลือเพียงแค่การ recovery คนที่3ฟิลิปโรเลอร์จะบินมาสมทบจากเยอรมันอีกทีหนึ่งวันที่11ธันวาคมนะครับฉะนั้นก็ชัดเจนว่า2เกมไม่ได้แน่นะครับคือเกมพบกับติมอร์และก็พม่าคนที่4เจนพบโพขีที่จริงๆต้องเดินทางไปกับทีมชุดนี้แต่ว่าเอกสารไม่ครบถ้วนก็เลยต้องทำเรื่องแล้วก็ตามไปสมทบทีหลังเกมแรกก็พลาดไปคนที่5กวินธรรมสัจจานันท์ผมเชื่อว่าประตูเกมแรกมือ1มือ2ก็เบียดกันครับศิวรักษ์กับฉัตรชัยฉะนั้นนี่คือ5คนที่ผมคิดว่าจะต้องหลุดจากชุดแรกอยู่แล้วนะครับให้ตัดเหลือ23คนเนี่ยส่วนอีกคน2คนจะเป็นใครไม่รู้แต่ตามข่าวศิวกรเปียตระกูลเนี่ยผมทราบมาเหมือนกับว่าร่างกายอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เหมือนกันก็อาจจะพักเก็บไว้เพราะว่าเป็นหนึ่งคนสำคัญที่ผมเชื่อว่าจะเป็นตัวหลักในทัวร์นาเมนต์นี้ทางกราบขวานะครับถ้าเกิดสมมติว่าขาดศิวกรไปสมมติตัดทิ้งไว้ก่อนนะครับก็จะเหลือ choice อีกคนเดียวต้องตัดใครอีกคนหนึ่งซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่เป็นว่าที่แน่ๆเนี่ยมันจะมีนักเตะเหลืออยู่ในมือที่ผมว่าต้องจัดก็คือ23หรือ24คนซึ่งผมจะจัดออกมาเป็น11ตัวจริง2ระบบแล้วนะครับเท่าที่ทราบมาเนี่ยก็คือจะเป็น 4-2-3-1 หรือว่าจะเป็น 4-1-2-3 เดี๋ยวไปติดตามกันดูนะครับว่ารูปแบบแผนการเล่นตามแท็กติกที่มาโน่โพกิ้งทำเนี่ยถ้าลงเล่นกับทางติมอร์มันจะเป็นเกมที่เราชี้วัดอะไรได้บ้างเพราะว่าชนะเนี่ยชนะแน่แต่ชนะส สวยๆชนะด้วยประตูมันมีความหมายกับทุกผู้เล่นจริงๆในเกมนี้เพื่อเรียกความมั่นใจสำหรับการออกสตาร์ทในทัวร์นาเมนต์เพื่อข่มขวัญคู่แข่งในสายเดียวกันและแน่นอนทีมสายฝั่งตรงข้ามเขาก็ต้องดูเราเช่นเดียวกันว่าเรามาเต็มขนาดนี้ในรอบ10ปีนะครับนี่คือชุดอาเซียนคัพที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยมีมาอ่านว่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับทั้ง2แผนถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์ไม่เห็นคอนเทนต์ของเราชื่อว่าคิดไซด์โค้งทั้ง2ช่องทางนะครับไปดูแผนแรกกันนะครับที่ผมคิดไว้ถ้าไม่มีเจชนาธิปมิดฟิลด์ตัวรุกจะหายไปฉะนั้นจะไม่ใช่ 4-2-3-1 จะต้องเป็น 4-1-2-3 ครับไล่ทีละตำแหน่งเลยนะครับประตูฉัตรชัยบุตรพรหมครับผมยังเชื่อลึกๆว่าสุดท้ายถ้าเล่นบอลบิวอัพหรือว่าเซตขึ้นไป จากแดนตัวเองฉัตรชัยเป็นประตูที่ใช้เท้าแล้วฟอร์มค่อนข้างจะโดดเด่นมาต่อเนื่องหลายปีแล้วนะครับลูกที่พลาดมันก็มีให้เห็นบ้างแหละแต่ว่าหลังๆเนี่ยผมเชื่อว่าเกมกับขอนแก่นก็เป็นบทเรียนสำคัญของเขาเหมือนกันช่วงหลังเขาก็เล่นเท้าค่อนข้างจะชัวร์มากขึ้นแล้วก็อาจจะไม่ได้มีจังหวะหวือหวาอะไรมากมายก็เชื่อว่านี่แหละครับคือขุมกำลังที่มาโน่จะไว้ใจและก็จะได้เฝ้าเสาอย่างต่อเนื่องในกรณีที่ออกสตาร์ทแล้วเนี่ยประตูผมเชื่อว่าเปลี่ยนยากถ้าไม่ได้มีความผิดพลาดอะไรที่มันเป็นการผิดพลาดเบอร์ใหญ่จริงๆทั้งทัวร์นาเมนต์ก็ไม่ควรจะปรับเปลี่ยน rotation ไปมาครับแบ็กซ้ายผมมองว่าจะเป็นสุริยาสิงห์มุ้ยนะครับเนื่องจากว่าเหลือคนเดียวแล้วธีราทรยังไม่มาและแบ็กซ้ายเนี่ยเราเรียกไป2คนที่เป็นแบ็กซ้ายธรรมชาติก็คิดว่าสุดท้ายจะเป็นโอกาสของเจ้าเทคนี่แหละนักเตะจากเชียงรายยูไนเต็ดแต่ว่าจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนในการฝึกซ้อมตรงนี้ไม่มีใครเห็นนะครับไม่มีใครทราบเลยว่าสุริยานั้นสามารถเข้าระบบของมาโน่ได้ไหม ก็ถ้าเกิดเราไม่ไหวจริงๆเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแต่ผมเชื่อว่าเกมกับติมอร์เลสเต้ถ้าเกิดจะให้เด็กใหม่ในทีมชาติได้มีความมั่นใจก็ควรจะส่งลงนะครับเพราะว่ามันคงไม่ได้มีผลอะไรมากมายกับการที่เราจะต้องถึงขั้นโดนเจาะแล้วเสียประตูหรือว่าโดนพับสนามบุกผมว่าสถานการณ์เนี้ยมันไม่เกิดขึ้นแน่นอนกับการเจอกับติมอร์เราต้องเซตบอลบุกเข้าไปมากกว่าในแดนของติมอร์ด้วยซ้ำแทบจะกดอยู่ฝ่ายเดียวแหละครับแต่จะเจาะเขาเข้าหรือไม่เข้าเท่านั้นเองส่วนแบ็คขวานฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมครับที่ผ่านมาเนี่ยผมมองว่าเบียดกันระหว่างทริสตองโดแต่ถ้าเกิดว่าเอาตำแหน่งณปัจจุบันในยุคของนิชิโนะมาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยนฤบดินทร์ก็ทำผลงานได้ดีนะครับในตอนนั้นเกมบอลโลกรอบคัดเลือกที่เล่นที่ UAE ส่วนทริสตองโดเนี่ยด้วยคุณภาพไม่ได้หนีกันเลยนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเทคสุริยาได้เล่นทางซ้ายเนี่ยอิสระในการเล่นอาจจะให้เขาเล่นเกมรุกและก็มาแพ็คด้านขวาซึ่งมีนฤบดินทร์เนี่ยเล่นเกมรับก็ดีเล่นเกมรุกก็ได้อันเนี้ยคิดว่าอาจจะเป็นการ play safe เล่นสักฝั่งหนึ่งก่อนแล้วก็ดูท่าทีถ้าเกิดว่าเกมดีครึ่งหลังก็จะมีการปรับเปลี่ยนเพราะว่าเราเปลี่ยนได้ถึง5ตำแหน่งนะครับในรายการนี้ฉะนั้น choice ตรงกลางของเราเนี่ยมีเยอะแล้วก็หลากหลายแน่นอนเราจะเลือกหยิบเลือกใช้ยังไงมาที่คู่เซนเตอร์กันบ้างตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ายังไงเนี่ยก็คงต้องใช้กองหลังธรรมชาตินี่แหละครับที่เป็นตัวรูปร่างสูงใหญ่ทั้งเอเลียสดอลลอปวีตันทะเตมีมานูเอลทอมเบียหรือโจนาธานเข็มดีแต่ว่าถ้ายืนพื้นนะครับผมเชื่อว่ามานูเอลทอมเบียเป็นตัวยืนชุดนี้ สำหรับตำแหน่งเซนเตอร์เป็นตัวชนด่านแรกก่อนฟอร์มในลีกอาจจะมีผิดพลาดให้เห็นกันบ้างถ้าใครดูต่อเนื่องแต่ว่าถ้าพูดถึงความสัมพันธ์กับมาโน่โพกิ้งแล้วก็กองหลังเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของความคุ้นชินระบบของทางมาโน่ซึ่งมานูเอลทอมเบียเนี่ยตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับใน4คนที่มีอยู่เนี่ยมานูเอลทอมเบียผมมองว่าเล่นบอลด้วยเท้าดีสุดจากที่ผมเห็นในระดับทีมชาติชุดใหญ่นะครับแต่ปัญหาคือเรื่องของการสื่อสาร มานูเอลทอมเบียสื่อสารไม่ค่อยดีครับแต่ในมุมของมาโน่โพกิ้งผมก็เชื่อว่าอย่างน้อยวัวเคยค้าม้าเคยขี่ยังไงต้องยืนพื้นจะปรับเปลี่ยนใครมาเล่นด้วยเนี่ยอันนี้อีกเรื่องหนึ่งและผมก็เชื่อว่าจะถอยกฤษดากาแมนมาผมลองเสี่ยงดูครับคิดว่าเจ้าและนี่แหละจะลงมาช่วยเติมเต็มตรงนี้รูปร่างเสียเปรียบครับเรื่องของลูกกลางอากาศแต่สุดท้ายฟุตบอลเราเล่นกับติมอร์เราเล่นบอลบนพื้นครองบอลเยอะกว่าแน่นอนเพราะสุดท้ายเนี่ยคุณภาพของนักเตะเราเหนือกว่าเรามีเกมที่เยอะกว่า เพราะติมอร์เนี่ยไม่ได้เตะมาร่วม2ปีก็เชื่อว่านี่จะเป็นการค้นพบเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่ใหม่ที่ลงตัวในยุคของมาโน่โพกิ้งนะครับอาจจะเป็นส่วนผสมที่ดีเพราะว่ากฤษดากาแมนเนี่ยออกบอลบิวอัพได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเล่นได้หมดแถมขึ้นไปสลับตำแหน่งตรงกลางได้ด้วยเวลาพิธิวัฒน์ drop ลงมาเล่นมันก็จะค่อนข้างไม่มีปัญหากับการสอดซ้อนการแทนตำแหน่งกันนี่แหละครับจุดสำคัญเลยคือคู่เซนเตอร์ผมมองแล้วนะครับถ้าจะหาความลงตัวก็คงต้องเอาตั้งแต่เกมแรกตำแหน่งคู่เซนเตอร์เนี่ยมันไม่ควรจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาด้วยนะครับเพราะว่าในทัวร์นาเมนต์นี้ที่มาโน่เลือกมาทั้ง4คนไม่เคยเล่นด้วยกันเลยเช่นเดียวกันกฤษดากาแมนกับมาเนลทอมเบียก็ไม่เคยเล่นด้วยกันแต่อย่างน้อยเนี่ยนะครับก็ยังเห็นฟอร์มกันในลีกมาก่อนผมก็เชื่อว่าด้วยการยืดหยุ่นจะปรับเป็นหลัง4หลัง3ในกรณีที่ drop กองกลางลงมายืนแล้วดันแบ็คทั้งสุริยาแล้วก็นฤบดินทร์เนี่ยขึ้นไปเล่นสูง ก็เชื่อว่ากฤษดากาแมนน่าจะตอบโจทย์กับการเล่นทั้งหลัง3หลัง4เช่นเดียวกันกับมาเนลทอมเบียที่เล่นได้ทั้งหลัง3หลัง4ในยุคของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานแล้วก็มาโน่โพกิ้งทำก็เชื่อว่านี่แหละครับคือ4คนที่ผมคิดว่าจะ smooth ที่สุดในเกมแรกส่วนตัวรับนะครับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลอันนี้ตัวยืนครับถ้าไม่ใช่ 4-2-3-1 ยังไงกองกลางตัวรับต้องปักอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งซึ่งเต้พิธิวัฒน์เก็บกวาดสบายคนเดียวในเกมกับติมอร์นะครับไม่ต้องใช้มิดฟิลด์ตรงกลางคู่ส่วนคู่บนครับผมก็มองสารัชอยู่เย็นกับธิติพันธ์พ่วงจันทร์เนื่องจากความสัมพันธ์ในสโมสร BG ค่อนข้างจะชัดเจนในการเป็นแชมป์ไทยลีกฤดูกาลที่แล้วนะครับคุณภาพด้วยแหละเพราะว่าทั้งสองคนก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆสำหรับตำแหน่งกองกลางก็เล่นได้ทั้งรุกและก็รับอยู่แล้วนะครับสารัชเนี่ยก็หมุนกับพิธิวัฒน์ได้ด้วยธิติพันธ์ก็หมุนกับพิธิวัฒน์ได้เหมือนกันพิธิวัฒน์เองเนี่ยนะครับก็สามารถเล่นรุกได้เหมือนกันเพราะเชียงรายเนี่ยมีบางเกมเขาไปเล่นเป็นหน้าต่ำก็มีเหมือนกันนะครับ3คนนี้สามารถที่จะหมุนสลับตำแหน่งกันได้หมดเลยนะครับเป็นบอล rotation ที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาสามประสานแดนบนนะครับริมเส้นทั้ง2ฝั่งในเกมแรกเนี่ยนะครับจากที่ผมทราบข้อมูลมาคือศิวกรเตตระกูลเนี่ยอาจจะร่างกายไม่พร้อมฉะนั้นตำแหน่งด้านขวาของศิวกรที่เขาจะต้องยืนเป็นตัวจริงมันเลยต้องมีการปรับตำแหน่งไป ผมเลยคิดว่าต้องโยกสุภโชคจากด้านซ้ายเนี่ยไปเล่นด้านขวาแล้วพื้นที่ทางซ้ายมันก็จะเป็นบดินทร์ผาลาเอาตรงๆนะครับซ้ายเนี่ยบดินทร์กับสุภโชคเนี่ยเล่นได้อยู่แล้วแล้วได้ฟอร์มซีซั่นนี้เป็นผมก็รักพี่เสียดายน้องครับบดินทร์ก็ดีกับการท่าเรือสุภโชคก็ดีกับทางบุรีรัมย์แล้วก็กองหน้าตัวเป้าก็ควรจะเป็นธีรศิลป์แดงดาออกสตาร์ทก่อนเพราะว่ามุ้ยเองเนี่ยนะครับต้องการอีก2ประตูก็จะเท่ากับนออลัมชาเป็นดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลของศึกอาเซียนคัพที่17ประตูแต่ถ้าเกิดว่ามุ้ยยิง3ลูกเป็นแฮตทริกมุ้ยจะเป็นดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลนำเดี่ยวเหนือกว่านอลัมชาและผมเชื่อว่าถ้าสามารถสตาร์ทได้ถึง2หรือ3ประตูในเกมแรกมันจะเป็นประโยชน์มากกับมุ้ยในการที่เขาจะทำลายสถิติได้มากกว่านี้อีกนะครับและจะเป็นดาวซันโวตลอดกาลที่ผมเชื่อว่าน่าจะมีใครล้มยากมากๆแล้วก็ไม่มีเกมไหนในทัวร์นาเมนต์นี้ที่เราจะเจอคู่แข่งที่ถือว่าอ่อนสุดในสายอันนี้พูดกันตามตรงนะครับไม่ได้ไปดูถูกทางติมอร์เขาแต่ว่าด้วยสภาพทีมของเขาเนี่ยเขาไม่มีเกมแล้วเขาก็ไม่มีนักเตะโอนสัญชาติฉะนั้นคุณภาพทั้งเรื่องของระบบทีมการเตรียมทีมแล้วก็คุณภาพนักเตะรายบุคคลเป็นรองไทยทุกอย่างผมก็เลยคิดว่าเราควรจะให้กองหน้าทั้ง3คนได้ลงเล่นในเกมนี้ทีเดียวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมุ้ยธีรศิลป์แดงดาอาร์มสุประชัยใจเด็ดแล้วก็กอล์ฟอดิศักดิ์ไกรสอนซึ่งรายหลังเนี่ยควรจะต้องเรียกความมั่นใจเพราะว่าการเอามาติดทีมชาติในชุดนี้มันมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากฟอร์มในลีกแต่ถ้าเกิดคุณยิงได้ในทีมชาติทุกอย่างจบครับก็เลยคิดว่ามีโอกาสที่เปลี่ยนได้5ตัวเนี่ยอาจจะทิ้งโควต้าให้กับกองหน้า3คนนะครับออกสตาร์ทตัวจริงแล้วเปลี่ยนอีก2ครั้งผมเชื่อว่าอาจจะเป็น way นั้นแต่เราต้องได้ประตูแรกเร็วก่อนและก็ต้องนำห่างให้เร็วที่สุดเหมือนกันเพื่อเราจะได้เปลี่ยนตัวผู้เล่นลงไปเพื่อเรียกความมั่นใจกับหลายตำแหน่งที่ถือว่าไม่มีโอกาสให้เล่นในทีมชาติเป็นตัวจริงและมีเวลาเล่นที่มากพออันนี้คือมุมผมนะครับสำหรับระบบการเล่น 4-1-2-3 หรือว่า 4-3-3 ครับเรียกได้2แบบเลยนะครับคราวนี้มาดู1แผน formation หลักในกรณีที่เรามีชนาธิปสงกระสินชนาธิปเป็น playmaker และเป็นแกนสำคัญนะครับคือถ้าเป็นตำแหน่งของที่เจลีกชนาธิปจะเรียกตัวเองว่าตำแหน่ง shadow คือก็จะเล่นคอยเคลื่อนที่สร้างจังหวะให้เพื่อนเหมือนเป็นตัวฟรีอะครับไปอยู่ตรงไหนก็ได้และมันจะมีวิธีการของมันอยู่ซึ่งถ้ามีชนาธิประบบการเล่นต้องเป็น 4-2-3-1 เท่านั้นครับคราวนี้ตำแหน่งที่ผมคิดไว้นะครับในกรณีที่เป็น 4-2-3-1 มันจะมีจุดที่น่าสนใจอยู่ก็คือการเปลี่ยนแปลงของแผง back four นี่แหละครับที่ผมอยากให้คุณผู้ชมสังเกตเอาไว้นะครับในกรณีที่สุริยาสิงห์มุ้ยเกิดเล่นแล้วไม่เข้าระบบเล่นไม่ได้หรือในช่วงระหว่างซ้อมเนี่ยอาจจะสภาพความฟิตการเคลื่อนที่อาจจะยังดูไม่สอดคล้องกับระบบการเล่นของมาโน่ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งแบ็คทั้งสองฝั่งเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าสุริยาเกิดไม่ลงตัวจริงเนี่ยแบ็คซ้ายเราก็ไม่มีใครแทนที่แล้วนะครับธีราทรก็ไม่อยู่ผมก็คิดว่ามันต้องมีการแก้ไขปัญหาครับแต่ จะแก้ยังไงคุณจะเอาตัวรุกลงมาเล่นเป็นแบ็คมันก็คงไม่ใช่นะครับแต่การเจอกับติมอร์เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับคุณอาจจะถอยเอาทางบดินทร์ผาลาลงมาเล่นเป็นแบ็คฝั่งซ้ายก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าเกมบุกเนี่ยมันเทมาทางฝั่งเราแน่และบดินทร์เองเนี่ยก็เคยประจำการตำแหน่งแบบนี้มาแล้วเฉพาะกิจในการท่าเรือนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะยึดตำแหน่งเดิมเอาตัวรุกไว้เล่นตัวรุกเท่านั้นเป็นตัวรุกธรรมชาติผมก็คิดว่าก็ต้องไปแก้คือการเอาแบ็คขวาเนี่ยแหละครับไม่นฤบดินทร์กับทิสตองโดใครคนใดคนหนึ่งต้องย้ายมาเล่นทางฝั่งซ้ายและผมอ่านเกมไว้ว่า ถ้าจะเหมาะสมผมเคยเห็นนฤบดินทร์เนี่ยเล่นแบ็คซ้ายมาในบางเกมกับบุรีรัมย์นะครับจำไม่ได้ว่าในฤดูกาลไหนมันมีปัญหาคือตอนนั้นเนี่ยทางฝั่งซ้ายของบุรีรัมย์เนี่ยมีปัญหาและนฤบดินทร์เนี่ยข้ามไปเล่นตรงนั้นแล้วก็ทำได้ดีถึงแม้ว่าจะเปิดซ้ายธรรมชาติไม่ได้แต่ต้นก็จะหาจังหวะนะครับในการทำชิ่งเล่นกับเพื่อนและก็วิ่งตัวเปล่าไปถึงเส้นหลังหาจังหวะเปิดเข้าในส่วนทริสตองโดเนี่ยถ้าขวาธรรมชาติก็เล่นได้หรือแม้แต่โดจะเล่นซ้ายเนี่ยผมว่าก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับแต่เอาเป็นว่าถ้ายืนตามนี้เนี่ยเอาขวาธรรมชาติของโดเนี่ยขึ้นเกมเติมเกมไปช่วยปีกด้านบนน่าจะมีประสิทธิภาพที่มากกว่าส่วนคู่มิดฟิลด์ถ้าเกิดต้องมีตัวรุกคนที่เล่นเกมรับได้ดีและเข้าขากันที่สุดในชุดปัจจุบันของทีมชาติก็คือสารัชอยู่เย็นกับพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลก็ยึดแกนมาจากในยุคของนิชิโนะไปเลยครับไม่ต้องปรับความเข้าใจกันมากทั้ง2คนนี้ถือว่าเล่นด้วยกันมาในรอบปี2ปีที่ผ่านมาอยู่แล้วตัวรุกก็จะเป็นหน้าที่ของวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับเพราะว่าเกมแรกกับติมอร์เนี่ยไม่มีชนาธิปส่วน ranking อันดับ3ที่ผมคิดว่าอาจจะมีโอกาสได้ลงเหมือนกันก็คือปกเกล้าอนันต์แต่เชื่อว่าวรชิตเนี่ยนะครับถ้าจะลองไม่มีเกมอื่นต้องลองแล้วครับเกมกับติมอร์นี่แหละเหมาะสมมากที่สุดคุณคิดว่าวรชิตจะช่วยเติมเต็มในเกมต่อไปในฐานะตัวสำรองของชนาธิปทำอะไรได้บ้างก็ต้องเอามาใช้ในเกมนี้แหละครับคุณถึงจะเห็นนะครับและผมเชื่อว่ามาโน่ โพลกิ้งก็กล้าที่จะเสี่ยงแน่นอนส่วนซ้ายขวานะครับตัวริมเส้นผมให้ไว้2 choice นะครับสุภโชคสารชาติกับบดินทร์ผาลามุมนี้ครับแทงกันได้หมดแล้วก็ขวาเนี่ยถ้าในกรณีเล่น 4-2-3-1 ก็ต้องใช้ปฐมพลนี่แหละครับโยกไว้ตรงนั้นระบบแบบนี้น่าจะลงตัวกับทั้ง2ฝั่งด้วยผู้เล่นแบบนี้มากกว่าแล้วก็กองหน้าครับเพียงหนึ่งเดียวถ้าจะเล่น 4-2-3-1 สุภชัยกับอดิศักดิ์ไกรสอนนี่แหละครับจะต้องมาสลับกันเอาสุภชัยลงมาก่อนพอยิงได้ก็ค่อยให้โอกาสอดิศักดิ์ไกรสอนหรือว่าจะอดิศักดิ์ไกรสอนลงก่อนสุภชัยก็ได้เหมือนกันติมอร์เนี่ยเขารับอยู่แล้วครับผมว่าเขาคงไม่มาแลกกับเราหรอกแต่ถ้าเกิดว่าเขาเผลอดันตัวเองขึ้นมา pressing บางจังหวะเนี่ยเราอาจจะเล่นตัดแล้วก็ transition ได้ประตูเพิ่มเติมเหมือนในยุคที่รายวัชใช้วิธีการแบบนี้ในการยิงติมอร์ถึง8ลูกแต่ด้วยความพร้อมของติมอร์ที่เขาไม่ได้เตรียมทีมกันเลยมากมายนะครับเพิ่งจะมาทำกันตอนที่ก่อนอาเซียนคัพจะเริ่มเนี่ยมันก็น่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะดาหน้าเล่นในวิธีการที่เราอยากจะเล่นได้หลายๆคนที่อาจจะยังไม่เคยผ่านเวทีทีมชาติชุดใหญ่ควรจะมีเวลาในการลงเล่นมากขึ้นมาโน่ โพลกิ้งก็ควรจะให้โอกาสเขากับเกมแบบนี้เพื่อถ้าเขามั่นใจมากขึ้นเกมกับพม่าจะได้มีตัวในการเปลี่ยนมี choice ในการเลือกวิธีการเล่นที่มันหลากหลายมากแล้วก็กองหน้าเน้นย้ำไปเลยนะครับใส่3คน จะเปลี่ยนยังไงจะเล่นหน้าเดียวก่อนหรือว่าถ้าเกิดจะใส่หน้าคู่ไปเลยแล้วยิงให้เยอะจากนั้นค่อยถอยสลับสับเปลี่ยนลงมาเราจะปรับสภาพไปได้เรื่อยๆนะครับจากการเจอทีมที่มันเป็นแรงกิ้งที่จากอ่อนไปสู่ระดับที่ค่อยๆแข็งไปเรื่อยๆเกมที่ยากของเราคือเกมในรอบรองและก็รอบชิงถ้าไปถึงนะครับเพราะว่าทั้ง2รอบจะเล่นแบบเย่าเยือนเตะที่สิงคโปร์นี่แหละครับเตะสนามกลางแต่เล่นรูปแบบเหมือนเดิมคือเล่น2นัดมันก็จะเป็นสถานการณ์ที่สนุกและตื่นเต้นแน่นอนในอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับอาเซียนคัพในครั้งนี้นะครับใครคิดเห็นอย่างไรชอบไม่เหมือนกันก็จัดตัวมาคุยกันหน่อยในคอมเมนต์ทั้ง2ช่องทางก็จะเป็น Facebook หรือว่าเป็น YouTube นะครับมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันหน่อยว่าคุณคิดว่าจะเป็นแบบไหนที่เหมาะสมสำหรับเกมแรกและถ้าเกิดว่าข่าวเขาออกมาว่าตัดตัว23คนมีใครบ้างจะตรงใจกับที่ผมจัดไว้ไหมเราก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับถูกใจไม่ถูกใจอย่าว่ากันมาช่วยกันคอมเมนต์สำหรับคลิปนี้นะครับและทั้งหมดนี้คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ